ดีครับผมนายเอกสิทธิ์สองเมืองนายอำเภอหนองจิกนะครับวันนี้นะครับในภาพของอำเภอหนองจิกนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทางบิ๊กไบค์มาเลเซียนะครับที่มาเที่ยวนะครับแล้วก็มา เกี่ยวกับเรื่องของการที่มาชื่นชมนะครับสวนบายใจนิของเรานะครับขออนุญาตเรียนว่าสวนบายใจนินะครับเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับของอำเภอหนองจิกของเรานะครับในแต่ละวันเนี่ยนะครับจะมีนักท่องเที่ยวที่ทั้งเป็นชาวไทยก็ดีนะครับ เพื่อนบ้านจากอำเภอข้างเคียงก็ดีแล้วต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยมาเที่ยวสวนนี้เป็นอย่างมากนะครับเราอยากเห็นนะครับสวนบายใจนิเป็นสวนที่นะครับทุกคนมาเที่ยวแล้วก็มีความสุขนะครับก็ขออนุญาตเรียนว่านะครับอำเภอหนองจิกของเราพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวมาเลเซียโดยเฉพาะสวนบายใจนิมีความพร้อมอย่างสูงยิ่งครับอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวสวนบายใจนิของเราครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็ผมนายอับดุลลอฮ์เจปอนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยาบี ได้ต้อนรับ ทางคณะท่องเที่ยวบิ๊กไบค์นะครับซึ่งนำพาโดย ทางจังหวัดและก็อำเภอนะครับ ได้มา แนะนำแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอหนองจิกนะครับเพื่อ ส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดนะครับซึ่ง วันนี้ ทางอบต.เองนะครับทาง สวนสบายใจของกำนันนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับต้อนรับแล้วก็ยินดีนะครับ หากท่านใดนะครับที่จะ มาเที่ยว ที่สวนสบายใจนี้นะครับ ทางอบต.เองนะครับก็ยินดี นะครับให้ ประสานให้ทาง สวนสบายใจนะครับและก็ยินดีต้อนรับครับ
There's no way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if you're